สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองนะฮะ กับวันนี้วันศุกร์ที่ ห้า นะฮะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาในเวลานี้นะ อาจจะงงว่าโอ้ยยังไม่สองทุ่มเลยทำไมพี่เจมาเร็วล่ะ
ครับผม
ห้าวครับ ห้าว
<laughs>
<laughs> พอดีตอนนี้ผมอยู่กับน้องชื่ออะไร แนะนำตัว
ชื่ออ่าสวัสดีครับชื่อออมครับผม
น้องออมนี่เป็นพนักงานในบริษัทอ้าปากค้างสตูดิโอนะ
ครับ
เป็นน้องใหม่
ใช่ครับ ครับ
อ่า มา เดี๋ยวมาฟังเรื่องแรกกันแล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องของ น้องออมเอง
เรื่องใช่ครับเรื่องมาส่งครับ
มาส่งนะฮะ อ่ะ เรื่องราวเป็นมายังไงน้องออมว่ามาเลยครับ
ครับอ่าอันนี้ต้องเท้าความไปก่อนนะครับสมัยก่อนอันนี้เป็นเรื่องของแฟนเรื่องของแฟนผมเล่าให้ฟังอีกที
อืม อืม
เอ่อเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยแฟนจะอยู่โรงเรียนวัดอยู่โรงเรียนวัดแล้วก็จะมีแบบเหมือนรถรับส่งนะครับรถรับส่งแล้วก็จะมีตาลุงคนเนี้ยแกก็จะเป็นคนขับรถรับส่งมาตั้งยาวนานแล้ว
ครับ อือหือ
แล้ว ก็มีความผูกพันเพราะว่าแฟนเนี่ยเรียนอยู่เรียนอยู่หลายชั้นที่ที่โรงเรียนตรงนั้นนะครับ
อือหือ
อ่าแล้วก็ เอ่อบ้านอ่ะอยู่แถวๆนั้นเหมือนกันเขาก็จะเจอลุงบ่อย
ครับ
แล้วก็
อ่ะ เสียงดังนะ เสียงดังนะ
โอเคครับ
อือหือ
เขาก็จะเจอลุงบ่อยแล้วก็เหมือนกับว่าสนิทสนิทกันทักทายกันเจอกันตั้งแต่เด็กยันโตทีนี้พอ
อือหือ
พอแฟนผมโตขึ้นเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยบ้านยังอยู่ที่นี่
อืม
บ้านอยู่ที่นี่เขาก็ไปที่อื่นไปแบบว่าตอนนั้นเขาก็ไปมีแฟน
ครับ
ไปอยู่ตรงนู้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเออเวลาก็ผ่านไปนานเพราะว่าเขาเขาโตแล้วทีนี้เขา
อือหือ
เอ่อ เขาแฟนผมเนี่ยท้องลูกคนแรก
เป็นท้องคนแรก
ใช่ท้องอ่อนๆแล้วก็เหมือนกับว่า
อ่าฮะ
ไปทำงานเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็เหมือนว่าจะกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
อืม
ครับก็เลยนั่งนั่งรถกลับมาลงปากซอย
ครับ
อ่าตรงเนี้ยสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่แถวแถวบริเวณ ลงกระสาบแล้วกันพูดกว้างๆใช่ครับ
เลยรังสิตไป อ่าฮะ
ตรงฝั่งนู้นลงกระสาบเขาเรียกว่าฝั่งคลองหลวงซึ่งมันยังจะไม่เจริญเท่าปัจจุบันในซอยเนี่ยก็จะเป็นป่าเป็นป่าหญ้าเป็นป่าทึบอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ แฟนก็โทรหาคุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่มีใครรับไม่มีใครรับโทรศัพท์เลยไม่รู้อยู่ไหนกันไม่รู้ทำอะไรกันอยู่แฟนก็เลย รอรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อือหือ
ก็รออยู่นานเหมือนกันครับจนตัดสินใจเดินเข้าไป
อืม
เดินเข้าไปมันก็มืดมืดเปลี่ยวๆเดินเข้าไป
อืม
สักพักใหญ่ๆเลย มัน ซอยเนี่ยมันลึกประมาณสองกิโล
อือหือ
แฟนเดินไปได้ ไกลอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรถึงประมาณกิโลหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เจอมอเตอร์ไซค์รับจ้างปกติก็เรียกโบกเข้าไปแต่ก็โทรหาคุณพ่อคุณแม่ตลอดแต่ก็ไม่ติดโทรเป็นสิบสายเลยโทรโทรไม่ติดเลย
อือหือ ครับ
ทีนี้ โทรติดแต่ไม่มีคนรับ
อือหือ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยให้นึกสภาพซอยอะครับซอยมันจะเป็นซอยเป็นบล็อกเนาะเป็นซอยหนึ่งซอยสองซอยสามอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ ซอยบ้านแฟนผมอะจะเป็นอีกซอยสมมติสมมุติว่าบ้านแฟนผมเนี่ยอยู่ซอยสองแต่ว่ารถเนี่ยมันจะเข้าที่ที่ซอยหนึ่งแล้วตรงกลางซอยเนี่ยมันจะมีเนินดินที่ว่าเชื่อมถึงกัน
ครับ อืม ครับ
มันจะเป็นที่รกร้างที่ที่มีเจ้าของแหละแต่เขายังไม่ทำประโยชน์อะไร
อืม
แล้วเขาก็ ตรงกลางเนี่ยเขาจะถาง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 ป่าถางป่าหญ้าไว้เป็นทางเดินเข้าเพื่อให้ให้สะดวกกับคนอีกซอยหนึ่ง
อืม
นะครับวินมอเตอร์ไซค์ก็ส่งตรงนั้นปุ๊บมันทางมันเปี่ยวอ่ะพี่สมัยก่อน
ครับ อือหือ
นะครับทางมันเปี่ยว โอเค ครับทางทางมันเปี่ยวมันก็ไม่ค่อยมีคนไฟก็ไม่ค่อยมีสมัยก่อนนะครับ
อือหือ
สมัยก่อนทีนี้พอแฟนลงไปปุ๊บเนี่ยลงจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปี่ยวและไม่ค่อยมีผู้คนแล้วเพราะว่า
อืม
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยประมาณสองทุ่มสองทุ่มอ่ะมันก็มืดมันก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว ครับและทีนี้เนี่ยพอแฟนลงไปปุ๊บเนี่ยโทรหาพ่อหาแม่ก็ยังไม่ติด ยังยังไม่รับ เขาก็หันไปเจอตาลุงคนเนี้ยที่เป็นคนรับส่งนักเรียนนะครับ
อืม อือหือ
ก็เจอกันเขาก็ถามเอ้ามาทำอะไรมืดๆมาลงตรงนี้มืดๆอะไรเงี้ย อ่ามาลงมาลงอะไรมืดๆอย่างเงี้ยกำลังท้องกำลังไส้อยู่อะไรเงี้ยอ่อนๆมาเดินคนเดียวเขาก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
อือหือ ครับ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอโจรปล้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสมัยก่อนซอยตรงนั้นนะพี่
อืม
ตรงข้างหลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
อือหือ
อันนี้บอกให้ฟังเลยว่าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเรียกแท็กซี่เข้ามาแท็กซี่ไม่เข้านะครับ
อือหือ
เพราะว่ามีเกิดเหตุฆาตกรรมเยอะมาก
อือหือ
มันเปี่ยวมาก
ครับ
อ่าคุณลุงเขาก็เป็นห่วงเขาก็บอกมาเดี๋ยวลุงเดินไปส่ง
ลุงบอกจะเดินไปส่งนะ
ใช่เดี๋ยวลุงเดินไปส่ง
อา
ก็ก็เดินกันไปแฟนผมเดินนำหน้า
อืม
ลุงก็เดินตามหลัง
ครับ
ก็เดินก็เดินไปแฟนเขาก็คุยกับลุงแต่ลุงเขาก็เหมือนกับเดินเดินตามแล้วเขาก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่
อือฮึ
ก็ก็เดินไปแล้วก็แฟนก็คุยนู่นนี่นั่นเดินไปสักพักหนึ่งพอถึงบ้านถึงประตูรั้วบ้านก็กำลังจะหยิบกุญแจสำรองมาไข
อืม
หันไปจะขอบคุณคุณลุงคุณลุงก็ไม่อยู่แล้วแค่ว่านึกว่าคุณลุงแบบเดินไปแล้ว
คุณลุงตก หลุมหญ้าหรือเปล่า?
ครับ <laughs> ไม่ครับไม่มันเป็นเนินดินครับ
คือคุณลุงหายไปเลย
ครับก็หันมาไม่เจอแล้วแกน่าจะเดินไปทางเดิมหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นทางมืดๆไงถ้ามองไปมันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเมื่อก่อนไฟทางอะไรก็ไม่ค่อยมีจะมีเฉพาะแต่ไฟบ้านคนอะไรเงี้ยครับ
อา อือ ๆ ๆ ๆ อา
ครับก็แฟนก็เปิดประตูเข้าไปบ้านพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ยสักพักใหญ่ๆเลยคุณแม่คุณพ่อก็มาขับมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
อา
มาจอดเสร็จปุ๊บลงไปเอ้ามาเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟนก็บ่นใหญ่เลยทำไมไม่รับโทรศัพท์เนี่ยไม่มีรถเข้านู่นนี่นั่นกว่าจะเข้ามาเดินเข้ามาไกลอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยดีนะแต่ลุงคนเนี้ยเขาเดินมาส่งไม่งั้นนะหนูก็เดินเข้ามาคนเดียว
อือฮึ
พ่อกับแม่บอกใครลุงลุงไหนนะบอกอ๋อลุงเนี่ยเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรพักหนึ่งเขาบอกว่าไปงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปกับแม่หน่อย
อืม อือฮึ
เดี๋ยวไปกับแม่หน่อยว่าเหมือนจะไปซื้อของอะไรเงี้ย
ครับ
คุณแม่เขาก็เลยพาพาแฟนเนี่ยซ้อนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านหน้าบ้านคุณลุง
อือฮึ อืม
จะผ่านหน้าบ้านคุณลุงก็เห็น
ครับ
คนก็มาเยอะเลยมีติดไฟด้วยก็ถามเอ้าแม่ที่บ้านลุงเขามีงานอะไรกันเหรอทำไมมีคนมาเยอะแยะเลยเขาแม่เขาก็เลยพาแวะพาแวะไปดูปรากฏว่าเอ่อในบ้านลุงอะเขาตั้งเขาเป็นงานศพ
อือ ๆ ๆ อืม ครับ
ตั้งงานศพแล้ว
อืม
แฟนก็รู้ด้วยความที่ว่าคนแถวนั้นน่ะเขาจะรู้จักกันหมดแฟนก็เลย
อืม
ทักคุณป้าอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูบอกเอ้าคุณลุงไปไหนอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยพาพาพาแฟนอะเข้าไปเหมือนไปไหว้ศพเนาะไหว้คนตายปรากฏว่าศพคนตายเนี่ยก็คือลุงคนนั้นแหละครับเขาเสียชีวิต
อืม ๆ ๆ อย่า อย่าบอกนะ ว่าคนที่มาส่งคือคนคนเดียวกัน
ครับ ใช่แฟนบอกเป็นตาคนเนี้ยสมมุติว่าชื่อชื่อตากอไก่เนี่ยอะ
ชื่อตอง อา ๆ
ก็เป็นตากอไก่เนี่ยมามามาส่งที่บ้าน
อืม
แล้วก็แม่ก็พาไปที่บ้านลุงกอไก่เนี่ยปรากฏว่าศพที่ตั้งอยู่ที่บ้านอ่ะเป็นศพของคุณลุงกอไก่คนเนี้ยครับ
อืม อ้าว แล้วแฟนทำไงอะ?
แฟนก็เขาบอกเขาก็นั่งช็อกนั่งอึ้งอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วแม่เขาก็มาสะกิดเขาบอกว่าที่พ่อกับแม่หายไปอ่ะที่ไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
อืมๆ อืม
มาช่วยงานลุงแกนี่แหละ
อืม ก็คือมางานศพของคุณลุง
ใช่
อือฮึ
คุณลุงแกเสียด้วยน่าจะเป็นด้วยโรคประจำตัวครับ
อือฮึ
เสียที่โรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเย็นละ
อือ ๆ ๆ ๆ
ครับทีนี้แฟนก็มาเจอเหมือนกับคุณลุงเขาแบบเหมือนกับผูกพันกันเนาะทุกคนในซอยเขาเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยครับ
อืม
เขาก็เลยแบบเหมือนก็เห็นแล้วก็มาส่งอะไรเงี้ยครับ
อื
เนาะ
อ ๆ ๆ ๆ
อันนี้ก็ ก็แฟนบอกว่าก็ตกใจเหมือนกันที่ที่ที่ไปเห็นแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไปช่วยงานศพตรงนี้มา
อือฮึ
นั่นแหละครับ
อ้าว แล้วอย่างงี้ได้มีการบอกกล่าวกันไหมว่า "เฮ้ย แม่เนี่ยหนูเห็นคุณลุงคนเนี้ย
อ๋อมีมีบอกครับมีบอกเหมือนกันบอกก็จะเป็นไปได้ยังไงคือเนี่ยก็
" เออ อืม
คุณลุงเขามาส่งหนูเมื่อกี้เนี่ย
อืม
คุณแม่เขาบอกมึงอะเพ้อเจ้อ
อื
<chuckles> มึงอะเพ้อเจ้อเนี่ยเออลุงเขาจะไปส่งมึงได้ไงเนี่ยก็กูมางานมาช่วยงานเขาเนี่ยที่ที่บ้านเนี่ย
อๆ ๆๆ อือฮึๆ
อย่างเงี้ยครับ
อืม อันนี้เนี่ยคือหลาย ๆ คนเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อนะ มีหลาย ๆ คนเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย
ใช่
ซึ่งบางทีคุณลุงเนี่ยเขาอาจจะยังแบบ
เป็นห่วง
ห่วง
ใช่ครับ
หรือยังติดอะไรบางอย่าง
ใช่
อะฮะ แล้วก็ เออ แต่ทำไมต้องไปรับแฟนเราเนาะ
ก็
ทั้ง ๆ ที่ก็ไม่รู้จักกัน
รู้จักครับก็คือว่าแฟนอ่ะขึ้นขึ้นรถคุณลุงเนี้ยตั้งแต่เด็กแล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นบ้านอยู่แบบละแวกเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อา อืม อือฮึ
ก็รู้รู้จักกันพ่อแม่ก็รู้จักกันอย่างเงี้ยครับ
อือฮึๆ
เขาก็อาจจะเห็นว่าเออเด็กคนเนี้ยมาคนเดียวมืดๆซอยเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ท้องอ่อนๆด้วยเพราะว่ามีอะไรก็คุยกันอยู่แล้วเงี้ยครับ
อืมๆมีการเป็นห่วงกันด้วย
ใช่ครับ
อือฮึ ๆ โอ้โฮ เป็นผมผมหลอนนะ
ใช่
เจอแบบเนี้ย
แฟนก็บอกว่าก็ก็อึ้งไปเลยแล้วก็หลอนด้วยว่าเอออันนี้คือผีใช่ไหม
อือฮึ
<chuckles> นั่นแหละครับแฟนก็ยังไม่เชื่อ
นี่ ก็ยังไม่เชื่อ
<chuckles> ก็
เชื่อได้แล้วหนู
<laughs> นั่นแหละครับ
<laughs> เชื่อได้แล้ว เออ
<chuckles> นั่นแหละครับ
เพราะ เพราะถ้าเจอขนาดนี้ เพราะตาไม่ฝาดแน่นอน
ใช่ ใช่ครับตามไม่ฝาดเพราะว่ายังมีการคุยกันอยู่เลยครับตอนลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ลุงแกก็ยังบอกอยู่เลยว่ามาทำไมมืดๆมาเดินอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่าท้องอ่อนๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาเหมือนกันว่าคนท้องคนไส้เนี่ยมักจะเห็นผีบ่อยๆเพราะว่าผีจะชอบเพราะ
อือๆ อือ ๆ ๆ ๆ อือฮึ อืม ชอบกินเด็ก
ไม่ได้ชอบกินเด็กพี่เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าวิญญาณเด็กยังบริสุทธิ์อยู่หรืออาจเด็กในท้องเนี่ยอาจจะยังไม่มีวิญญาณเข้าไปอยู่
<chuckles> อืม อา
ผีก็เลยอยากจะเข้าไปอยู่คืออยากจะมาเกิดแทน
แล้วลูกคนนั้นผู้หญิงผู้ชาย?
ครับผู้หญิงครับผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง นึกว่าเป็นคุณลุงเออ <laughs>
ปกติดีครับไม่ <laughs> ไม่ครับปกติดีครับปกติดี
อะ ฮะ ๆ ปกติดีนะ
ใช่ครับ
เออ ๆ ดี ลอง บาง บางทีลองเอา ลูกคนแรกเนี่ย ผู้หญิงอะไปบ้านนู้นดู
ครับครับ
เผื่อจำอะไรได้
อ้าวเผื่อเจอ
ไม่ ๆเผื่อจำอะไรได้ไง
<chuckles> อ๋อเผื่อจำ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนบ้านฉันวะ
<chuckles> เดี๋ยวเรียกยายว่าเมียทำไง
เออ บ้า เขา เขา เขาก็ เขาก็ไม่ได้
<laughs>
อยู่ในสภาพนั้นแล้ว เขาอาจจะแปลงเป็นผู้หญิงแล้ว
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ ๆ ๆ ๆเออ
ครับ
เรียกยายว่าเมียทำไง
นั่นน่ะสิ <chuckles> งงเลยนะ <chuckles> แต่แต่แฟนผมมาเห็นเห็นหลายเคสนะพี่
<laughs> อะ ฮะ ๆ จริงเปล่า เป็นคนเห็นผีเหรอ?
ใช่
เออ เดี๋ยวเอาไอ้คิงออกไปแล้ว เดี๋ยวเอาแฟนมา
<chuckles> เห็นแวบๆเหมือนคิงนี่แหละ
อ้าว เหรอ
ผมเล่าให้ฟังก็ได้
อาๆๆ
ก็คือ เหมือนกับว่า
ใกล้ไหมใกล้ไหมอืม
ครับเหมือนกับว่า
เออ
อันนี้แถมเนาะ
อืม
เหมือนกับว่าแฟนแฟนเนี่ยเอ่อเขาจะเห็นเป็นแบบเหมือนในนิมิตเหมือนคิงอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เคยทักคิงเหมือนกัน
เป็นจินตนาการผมใช้คำนี้ผมใช้คำนี้
อ่าใช่เขามีจินตนาการเคยทักคิงเหมือนกันครับ
เออ อืม
เคยทักคิงกันว่า
ว่า
เนี่ยเด็กคนเนี้ยมีของดีนะเห็น
อืมไปเจอกันแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เจอครับคือเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีเด็กฝึกงานมานะเด็กฝึกงานเห็นผีด้วย
เออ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  อืม
แฟนบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกมันมีของดี
อืม
เห็นอยู่ข้างหลังอะเป็น เห็นเห็นเป็นครูบาอาจารย์เหมือนเหมือนใส่หัวใส่ชฎาอะไรสักอย่างก็เลยมาถามน้องน้องบอกว่าใช่
อืมอืมอืม อืม
ผมนับถือโนรา
อ๋อ
อ่า
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องออมมากๆนะที่มาแชร์
ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
เรื่องราวของแฟนนะ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องมาส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยใค่รที่มีเรื่องราวลักษณะแบบนี้หรือเคยไปเจออะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้นะฮะในเพจของขย่มขวัญคืนสยอง
ใช ครับ ใช่
มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังกันเนาะ
จริงๆอ่ะ
ว่าเป็นยังไง
ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนนะเกิดเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม แต่บางทีไม่กล้าเล่าเรียบเรียงไม่เป็น
ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่คุยเนี่ยจะมีทีมงานโทรไปคุยก่อน
ครับ อ่าใช่
อ่าทีมงานเนี่ยก็จะฟังเรื่องราวคุณก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะผ่อนคลายว่าอ๋อคุณจะเริ่มเล่าแล้วจับจังหวะจับการเล่าของคุณถูกเอ่งไม่ต้องกลัว
ครับ ใช ใช่ครับ
นะ อ่ะโอเคขอบคุณน้องออมมากๆเลยจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
คัรับผม
บ